เอ๋เจ้านายทำไมที่นี่มันดูวังเวงอย่างนี้เนี่ย นั่นน่ะสิเหมียว หลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วเนี่ย ฉันก็คิดว่าจะมาเที่ยวบ้านเพื่อนสักหน่อยน่ะ แหมมาหาใครแล้วจ้าแม่นเนอะคุณนะ นี่เธอคนนั้นน่ะ นี่เธอมาเที่ยวผิดบ้านแล้วแหละ รีบหนีไปซะ อะไรกันเนี่ย บันไดมีคราบเลือดด้วย นี่มาทางนี้เร็วเข้า เร็วเข้า นี่ทางออกอยู่ทางนี้รีบไปเร็วสิ อย่ามัวแต่ชักช้านะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันเนี่ย อย่าเพิ่งถามอะไรเลยเหมียวตอนนี้ฉันก็งงเหมือนกัน ที่รู้ๆเนี่ย ที่เนี่ยไม่ใช่บ้านของเพื่อนฉันแน่นอนเลยอะเอาเป็นว่าเราออกไปก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะมีแต่เตียงน่ะนะ แล้วเราจะออกไปทางไหน อย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปทางหน้าต่างน่ะ เหมือนจะใช่อ้า นี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยค่อยยังชั่วนะ ถ้าแม่ฉันมาเห็นเธออีกแล้วก็ เขาจะต้องฟันคอแมวแน่ๆเลย นี่เธอก็มาบ้านผิดเหมือนกันล่ะเนี่ย ฉันน่ะหนีเอาตัวรอดมาเกือบตาย ฉันเกือบแย่เลยนะเนี่ยจะบอกให้ ไปกันเถอะทุกคน ไปกันเถอะพวกเราเฮ้อเพื่อนจ๋าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันว่าเขาน่าจะตายแล้วแหละ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองยาฮู เป็นยังไงคะ หลังสอบเสร็จแล้วเนี่ย รู้สึกโล่งอกไปเลยใช่ไหมวันนี้เนี่ยพี่ซีก็จะพาน้องๆมาเล่นเกม Roblox กันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยมันจะหฤหรรษ์เพียงไหน นี่เรากำลังหนีตายกันอยู่นะเจ้านาย เจ้านายดูเสียงร่าเริงผิดปกติเลย อ้าวเหมียว ก็ฉันสอบเสร็จแล้วอ่ะ ฉันตั้งใจจะมาเที่ยวนะเนี่ย แต่ว่าทำไมต้องมาเจอคุณน้าสายโหดคนนั้นก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้อเหมียวว่าเขาต้องโกรธอะไรสักอย่าง แต่บางทีเขาอาจจะเอาขวานมาสับหมูจริง ๆ ก็ได้นะ เหมียวเธอคิดอะไรอยู่น่ะ ขวานที่ไหนใช้สับหมู เฮ้อขวานใช้ทำอะไรล่ะ ขวานน่ะ ส่วนใหญ่เขาเอาไว้ฟันตอไม้น่ะเหมียว หรือว่าฟันคอแมวน่ะ เฮ้อ นี่เธอนินทาฉันละ ฉันจะบอกความลับให้ก็ได้ ขวานอันนี้เนี่ยฉันเอามาก็เพื่อสับคอแมวอย่างเธอไงล่ะ เฮ้อคุณนะ แย่แล้วล่ะเหมียว แสดงว่าเธอเข้าใจถูกแล้วนะเนี่ย นี่ เธอเห็นแม่ฉันแล้วใช่ไหมโอ้ยเขาโกรธมากเลยล่ะ เธอรีบหนีไปก่อนเถอะ ไปเลยนะ รีบตรงไประวังตกหม้อล่ะ เขากำลังกระหายแมวด้วยสิ ไม่เอานะ เธอหนีให้ทันนะ ผักพวกนี้อาจจะใหญ่ซะหน่อยนะ แต่ว่าถ้ากระโดดดีๆ เธอจะไม่ตายนะ ผักอะไรนะ รู้สึกว่าจะเป็นมะเขือเทศกับถั่วฝักยาวนะเหมียว อย่าโดนนะ โอเคเหมียว เจ้านายอะไรนะ อ่างล้างจานอะอันเบลอเลย ฮึบฮึบกระโดดดีๆนะเจ้านาย โอ้ยใจเย็นนะเหมียว เมื่อกี้นี้เนี่ยฉันยังเพลิดเพลินจำเริญใจอยู่เลยอะแต่ว่าเนี่ยทำไมมันถึงได้น่ากลัวอย่างนี้เนี่ย ส้มยักษ์ด้วยหรือว่าคุณน้าคนนั้นน่ะจะเป็น ยักษ์ที่แปลงกายมาเป็นคน อุ้ยเหมียวมีความเป็นไปได้นะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรากระโดดข้ามก้อนอะไรนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อนจ๋าระวังตกหม้อเราเนี่ยต้องระวังให้ดีๆเลยนะคะฮึบโอ้ยชีวิต ดูเหมือนว่าเราจะผ่านตรงหม้อมาได้แล้วนะเหมียวโอ้เกือบจะแย่เลยนะเจ้านายเอ๊ะข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ยนี่มันมีดอิโต้นี่นะ บ้านใครเขาหวังมีดอิโต้อย่างนี้กัน โอเคเหมียวฉันจะข้ามไปอย่างระมัดระวังฮึบเรียบร้อย โอ้ยพี่ครับผมหนีมาเหนื่อยมากเลยครับรีบตามมาเถอะครับพี่ เพื่อนจ๋าโอ้โหตกลงไปแล้วอ่ะ อุ้ยไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะคะเนี่ยหนีก่อนแล้วงานนี้ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นโอ้โหดูข้างล่างนี้ดิ นี่เธอแม่ฉันตามเธอมาแล้วนะเนี่ย โอ้ยสาเหตุมันเกิดจากฉันเนี่ยทำข้อสอบได้0 คะแนนอะ ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยถ้านายคุยกับแม่ แม่อาจจะหายโกรธก็ได้นะใจเย็นๆคุณแม่รักเราจะตาย โอเคเหมียวตอนนี้เราออกมาจากบ้านหลังนี้ก่อนละกันดูเหมือนว่าพี่ซีจะออกมาจากบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหออกมาทางปล่องไฟเลยทีเดียวเชียว เจ้านายทำไมคุณแม่คนนั้นถึงโหดขนาดนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่เขารู้ก็ได้นะเหมียว อะไรกันเอาเป็นว่าทุกคนต่างมีเหตุผลนะเหมียวแต่ตอนนี้ฉันละกลัวจริงๆเลยกระแสไฟพวกนี้ มันช่างใกล้ชิดกันเหลือเกิน โอเคใจเย็นแป๊บ ตอนนี้เราต้องรีบไต่สายไฟไปแล้วนะก่อนที่กระแสไฟมันจะรั่วนะเหมียวเจ้านายระวังโอเค ข้ามไปอย่างระมัดระวังนะคะ ฮึบความเป็นจริงอย่าได้ไปไต่เสาไฟอย่างนี้นะคะ ไม่มีใครไต่เสาไฟอย่างนี้ในความเป็นจริงหรอกเจ้านายมีแต่แมวนั่นแหละหรือไม่ก็นกนางแอ่นโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะฮึบอุ้ยผ่านเรียบร้อยค่ะยาฮู ตอนนี้เราจะไปทางไหนกันน่ะทางนี้ทางนี้ครับโอ้ยตอนนี้แม่ผมกำลังตามมานะกระโดดไปก่อนเลยทำไมแม่นายถึงตามเรามาตลอดเลยเนี่ย โอเคเหมียวอย่าเพิ่งถามอะไรมากเลยกระโดดไปตามทางนี้ก่อนแล้วกัน โอเคฮึบฮึบฮึบโอ้โหนี่พี่ซีไม่แน่ใจว่าเรากำลังจะไต่ไปไหนนะคะแต่ว่าความสูงเนี่ยมันทวีคูณมากขึ้นเหลือเกิน ข้างล่างนี้มองไปหวาดเสียวใช้ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหต้องไต่ขึ้นมาอีกสะพานอันนี้นะคะมันหักลงมาแล้วเราไต่ไปที่ไหนเนี่ยเหมียวเหมียวไม่รู้นั่นไงเพื่อนเรา ระวังนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปเร็วฉันจะสกัดแม่ฉันเอาไว้ตรงนี้
อะไรเนี่ยวิ่งไปเลยแล้วเจ้านาย
ตายแล้วตายแล้วเหมียวความเร็วระดับนี้เนี่ยมันช่างควบคุมยากเหลือเกินโอ้โห ใจเย็น วิ่งไปแล้วค่ะโอ้ โหสุดยอดเลยนะคะความยากเนี่ยใช้ได้เลยโอ้โหการวิ่งนะคะระดับสายฟ้าแลบ โอ้ชีวิต ไปแล้วค่ะงานนี้อันนี้พี่ซีต้องขอบอกกันนะคะว่าสำหรับการกระโดดอันนี้เนี่ยพี่ซีตายประมาณ100 รอบค่ะ
เจ้านายมันยากมากเลยการควบคุมความเร็วเนี่ยพี่คะรีบกระโดดมาเร็วค่ะไปกันเถอะค่ะ เร็วสิเมียวซังปล่อยให้ผู้หญิงรอนานได้ยังไงล่ะ
พี่ฮะไปกันเถอะฮะ
เร็วๆสิเหมียวซัง
อุ้ยตรงนี้พี่ซีต้องขอใจเย็นก่อนนะคะอึ๊บกระโดดค่ะกระโดดได้แล้วอุ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> ยากมากพี่ฮะสู้ๆนะฮะข้างบนนั้นน่ะมี item ให้เราเล่นมากมายเลยล่ะ
สู้ๆนะเจ้านาย
โอเคเหมียวฉันจะกระโดดแล้วแหละ โอเคอึ๊บเกือบตกโอ้โหชีวิต พี่ฮะตั้งใจหน่อยสิฮะโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยาก ใจเย็นค่ะ ชีวิต เรียบร้อย ตอนนี้นะคะใครที่มาเล่นแบบนี้เนี่ยใครที่เล่นผ่านอย่างว่องไวเนี่ยพี่ซีขอชมเลยว่าน้องเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ยากมากแต่เราก็ผ่านมาแล้วนะเหมียว
ใช่แล้วแหละต่อไปเป็นการกระโดดข้ามตึกเหรอเนี่ย
โอเคกระโดดไปแล้วโอเคค่ะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร เราไปก่อนแล้วนะคะยาฮู ถึงจุด save แล้วค่ะ การผ่านเมื่อกี้นี้นะคะน้ำตาเนี่ยตกในเลยทีเดียวเชียว
เจ้านายไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเจ้านายก็มีเหมียวนะ
พี่ฮะเร็วเข้าครับทุกคนรออยู่เราอยากจะเล่นด้วยกันแล้วนะครับ
โอเคโอเค
น้องดำ ว่าแต่น้องดำน้องดำ <laughs> น้องดำน่ารักขึ้นทุกวันนะคะเนี่ยเอาละไปกันต่อดีกว่าค่ะ
เจ้านายระวังตกนะทรงตัวดีๆลูกเสือสำรองที่เรียนมาน่ะเอามาใช้สิ
ก็ใช้อยู่นี่ไงเหมียวทักษะการทรงตัวเนี่ยฉันได้คะแนนระดับเต็ม10เลยนะ
น่ากลัว โอเคเจ้านายข้างหน้าจุด save แล้ว
น้องดำคะ นี่น้องดำหายตัวได้ใช่ไหมโอ้โห โอเคไปก่อนละอึบมือนี่นะคะไต่ขึ้นไปค่ะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรแต่เราจะไปให้ถึงเส้นชัย อยากจะรู้แล้วนะคะว่าข้างบนเนี่ยมี item อะไรรอเราอยู่โอ้โหชีวิตกระโดดยากเย็นเหลือเกิน
เหมือนจะติดหัวนะคะเนี่ยลองดูอีกทีนะเจ้านายเชื่อสิว่าเราพยายามเราต้องทำได้
โอเคฉันจะพยายามแล้วกันนะเหมียวโอเคโอเค
กระโดดไปสิ การไต่ชีวิต วันนี้เราคงไม่ได้ไปไหนแน่ๆ
ใจเย็นเหมียว มันต้องมีสักวันสิที่เราทำได้น่ะเหลืออีกแค่4ขั้นเท่านั้น โอ้แม่เจ้า ไปไม่ได้นะคะมันติดเรียบร้อยอยู่ดีๆก็ได้เฉยน้องคะพี่เพิ่งจะมาอย่าเพิ่งดันพี่ไปสิคะ โอ้ยและแล้วเราก็ถึงเส้นชัยค่ะ เจ้านายบอกตามตรงว่าเล่นแบบนี้เนี่ยมีความดีใจระดับเต็มร้อยเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็น map ที่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับ map ที่กระโดดแบบนี้ค่ะเพราะว่าความเร็วในการกระโดดนะคะมันยากที่จะควบคุมมากๆเลยแต่ว่าเราก็สามารถทำได้นะเหมียวซังใช่แล้วแหละดีใจจังเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยโอเคค่ะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะน่ารักสุดๆเลย เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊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 ะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้